ก็สวัสดีครับแฟนข่าวทุกท่าน วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 9 นะครับตุลาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็นักข่าวท้องถิ่นก็จะขอนำเสนอ รายการใหม่นะครับ ให้แฟนข่าวได้รับชมกัน นะครับเป็นการไลฟ์สด ให้เชื่อว่าตามติดชีวิตลุงกูลนะครับ ซึ่งในการนำเสนอข่าวเนี่ย ของนักข่าวท้องถิ่นเนี่ยก็ อยากจะนำเสนอสิ่งที่ใหม่ๆนะครับ สิ่งที่ใหม่ๆแปลกๆและก็มีความรู้กับแฟนข่าวนะครับ นอกจากว่าเรามีข่าวแล้วนะครับมีข่าวให้แฟนข่าวได้รับชมรับทราบกันแล้ว ก็อยากจะนำเสนอ อีกรูปแบบหนึ่งคือให้ความรู้นะครับ ให้ความรู้กับแฟนข่าว นะครับสลับกับข่าวที่ทำอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย แล้วก็รายการใหม่นี่ให้ชื่อว่าตามติดชีวิตลุงกูลนะครับจะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าให้ความรู้กับแฟนข่าวนี่ครับ ให้ความรู้กับแฟนข่าวนะครับทุกเรื่อง นะครับอาจจะเป็นท่องเที่ยวอาจจะเป็น ไปสัมผัสประสบการณ์อะไรไม่ดีครับ คืออยากจะนำเสนอสิ่งที่มันแปลกๆไปจะ สลับกับการ ทำข่าวของนักข่าวท้องถิ่นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับในรายการไม้ง่ายชื่อว่าตามติดชีวิตลุงกูลนะครับ วันนี้ก็ สบายสบายครับวันอาทิตย์ตอนนี้เวลาก็เกือบตี 8แล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาแฟนข่าวมาพบกับ สวน ข้างบ้านลุงกูลนะครับ เพื่อที่จะได้ ให้ความรู้กันนะครับ ที่ให้ชมนี้คือเป็นคีมิน นะครับ เดี๋ยวบอกก่อนว่า ตามติดชีวิตลุงกูลวันนี้เป็นวันแรกให้ชม สวน เกษตรผสมผสานนะครับ อยู่ที่สำนักงานที่บ้านลุงกูลนะครับ ก็ นี่คือคีมิน นะครับ คีมินนี่ก็ไม่ใช่คีมินเหมือนบ้านเราครับเป็นคีมินที่ ลุงกูลเอามาจาก สตูลนะครับมานั่งสตูลเป็นคีมิน ก็เรียกว่าคีมินแกง นะครับคีมินแกง ก็ตอนนี้ก็ตลาด ต้องการมากคีมินแกงนะครับ ลุงกูลปลูกไว้ก็ หลายตอนนะครับหลายตอน อันนี้ครับมาเห็น ตอนสูงครับตอนสูงมากแต่ปุ๋ยที่ใช้นี่คือปุ๋ยไส้เดือนนะครับปุ๋ยไส้เดือนลุงกูลทำเอง ตอนสูงผ่อนหัวลาวนะครับผ่อนหัว นะครับ นี่คือคีมินเป็นคีมินแกงนะครับคีมินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าว่าไม่ใช่เดือน4เดือน5เนี่ยจะไม่ออกหัว ไม่ว่าเราจะปลูก เดือนไหนนะครับแต่ถ้าว่าเดือน4เดือน5แล้วก็มันจะเป็นหัวขึ้นมานี่ครับจากประสบการณ์ แล้วก็คีมินนี่นะครับคีมินเนี่ย มันต้องนัวเดือน ธันวามกราเนี่ยครับถึงเก็บได้ ตอนใหญ่มากครับตอนใหญ่มาก นะครับอะไรคีมินก่อนมีหลายอย่างครับก็ สวนลุงกูลข้างบ้านนี่มีหลายอย่าง มีคีมิน อะไรเป็นคีมินก่อนนะครับคีมิน นี่เทมทำบอนนี่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับไม่ได้ เคมีนะครับก็เป็นปุ๋ย มูลไส้เดือนที่ลุงกูลทำเองนะครับ คีมินนะครับหนึ่งในคีมิน อันดับสองนะครับจะให้แฟนค้าได้ชมมะเขือนะครับ มะเขือออรอหรือบ้านเรามะเขือกลมนะครับ คือมะเขือเนี่ย ตอนนี้ตอนเล็กมาครับตอนเล็กแต่ว่า เขาจะเป็นลูกแล้วเนี่ยครับเนี่ยรู้แน่ๆว่าแทนที่เราจะใส่ปุ๋ย ธรรมดานะครับแต่เราใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ผมโดยเขาเรียกว่า ยาครับให้มันเกิดความชุ่มชื้นนี่ครับ ตอนนี้ก็ ไม่กี่วันที่ครับออกดอกแล้วนะครับ นี่ก็ปุ๋ยไส้เดือนนะครับดีชาย นี่ครับ เดี๋ยวลูกกูแน่ๆวันนี้ มันจะเกิดความชุ่มชื้นแต่ถ้าว่าเราไม่ห่มมันนี่นะครับไม่ห่มดินมันนี่เนี่ย ความชุ่มชื้นมันจะไม่มีอันนี้มันมีครับความชุ่มชื้นแล้วก็ใบนี้เราจะแดดแดงๆทำมังครับเนี่ย ใบนี้แดงๆทำมัง ครับนี่ลูกเขือกับปลูกเอาไว้ครับ เพราะว่าการทำเกษตรเนี่ยนะครับการทำเกษตรเนี่ยอย่าทำหมากนะครับ ถ้าทำหมากมันเหนื่อย เราก็ทำแค่ กินนะครับแค่กินในครัวเรือน นี่คือ มะเขือนะครับ รายการที่แฟนข่าวช่วงนี้เป็นรายการไหมนะครับให้ชื่อว่าตามติดชีวิตลุงกูลนะครับ คือให้ นำเสนอหลายๆรูปแบบแต่วันนี้วันแรกให้ชม สวนข้างบ้านลุงกูลก่อนนะครับ แล้วก็นี่มะเขือเป็นมะเขือยาวนะครับ มะเขือยาวสีเขียวสีเขียวครับ เป็นหมาก นะครับเป็น ไอ้นี่อายุประมาณ6 เดือนได้นะครับแต่ว่ามันเป็นหมากนะครับใช้ปุ๋ยไส้เดือน นะครับแล่ลูก ตอนไม่ใหญ่แต่ว่า มันโทกกับปุ๋ยไส้เดือน นะครับ ปลูกในกระสอบครับในกระสอบ นะครับ ในกระสอบ แล้วก็ ไอ้นี่คือ เปิด นะครับเปิดสมุนไพรสวยตอนนี้ เรียกว่าต้นกัญชานะครับต้นกัญชา แล้วก็อีกต้นหนึ่งผลวัวลาว นะครับ ปลูกเอาไว้นะครับไว้ แล่ไว้ศึกษานะครับ ว่ากัญชาเนี่ย มันมี คุณสมบัติพันธุ์พืชนะครับแล้วก็นี่ มะเขือ นะครับมะเขือ แล้วก็ ถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวนี่ ลุงกูลก็ปลูกเอาไว้ก็3 ตอน 4 ตอนนะครับแต่ว่ามันแรงมันกินมัดไม่พือกับ เราทำบุญเอินได้ เรามาทำบุญกับมันแรงบางครั้งไม่กินเลยครับทำกินไปเอาแต่เหลือ นะครับเอาแต่เหลือ เอาแต่เหลือนะครับเนี่ย แล้วนี้ก็เป็น ตอน ยีรากับยีรา นะครับโลกในซอบเหมือนกัน นะครับแฟนเขา กับเด็กเขามาไหมก็ทราบว่าตอนนี้เป็นรายการไหมนะครับ ให้ชื่อว่าตามติดชีวิตลุงกูลมีนำเสนอ นะครับ ในเสนอรูปแบบ ให้ความรู้ทุกด้านนะครับวันนี้ก็ให้มาเรื่องการเกษตรกัน นะครับไอ้นี่ตอนในไรเนี่ยเขาให้มาเนี่ยไม่ทราบนะครับแต่เหมือนกับว่า คะน้าแต่ไม่ใช่คะน้านะครับ เดี๋ยวจะปุ๋ยใช้เดือนนะครับ นี่ ลุงกูลแน่ๆนี่ โคมเลี้ยงไส้เดือนนะครับแต่ไส้เดือนนั่นแหละ มีวันที่เรียบร้อยอันนี้ เลี้ยงเอาไว้ครับเลี้ยงไม่มากครับไม่มาก ไว้ชายเองแล้วก็แบ่งปันนะครับ พวก ครับ ต่อไปก็จะนำเสนอ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การปลูกผัก อ๋อเดี๋ยว นี่คือ ตอนหน่อยนานะครับหน่อยนานี้เป็นหน่อยนาบานๆนะครับเป็นหน่อยนาบานๆไม่ใช่หน่อยนาพันธุ์นะครับเป็นหน่อยนาบานๆ ลูกนึงครับลูกนึงถ้าว่า เป็นไม้บันนี้ประมาณครึ่งกิโล ได้มากเพราะว่าเราจะเนี่ยลูกขุนชายนำขี้งัวนะนำลังขี้งัวที่เอาไปให้ใช้เดือนนะเดี๋ยวก็ราดไปที่โคน ครับเป็นหมาก อันนี้ขึ้นคล่อมแต่แล้วขึ้นคล่อมแต่แล้ว นี่ต้องตัดแต่งจริงไหมนะครับ อันนั้นครับที่จะนำเสนออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการปลูกผักในโคม นะครับ นี่ครับส่วนมากผักที่เราปลูกกันเราก็จะปลูกตามดินหยกลองและปะเนี่ยแต่ว่าลุงกูลไปเห็นใน YouTube นะครับเขาบอกเขาปลูก ในกะละมังในโคมนะครับก็เลยมาทำดูพอดีมันมีโคมอยู่แล้วแหละโคมของลุงกูลมันเป็นโคม เลี้ยงไส้เดือนนั่น ก็เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยทดลองปลูกผักบุ้ง นี่ครับผักบุ้งปลูกไว้สามโคมขึ้นสวยนะครับ ขึ้นสวย แล้วก็ผักบุ้งนี่ไม่มี แมลงไม่มีโรคนะครับผักบุ้งไม่ปีผักบุ้ง ธรรมดาตัวไปนะครับ ปลูกไว้สามโคม แล้วก็นี่ต้นหอม เราไปซื้อไปจากลาดนะครับซื้อไปจากลาดแล้วกินทะเลเอาวัวมาเพาะนะครับ แล้วก็นี่ผักกาดขาวนะครับผักกาดขาว ผักกาดขาวสองโคม นะครับ คือตอนลองปลูกนะครับตอนลองปลูกแล้วก็ แฟนขาวครับ วันไหน ว่างๆเดี๋ยวลูกหมุนจะทำให้แล่นะครับว่าการปลูกในกะละมังพันธุ์นะครับอันดับแรกก็ รองด้วยหญ้านะครับรองด้วยหญ้าแล้วก็ปูด้วยปุ๋ยไส้เดือนนะครับแล้วก็หว่าน เม็ดผักลงไปแล้วก็ปูด้วยหญ้าอีกที่นี่ครับ นี่ครับสวยมาก สวย น่ากินนะครับต่อไปนี้เมื่อมากๆขึ้นก็จะแบ่งกับ จะแบ่งปันนะครับ แฟนข้าวครับ สวยสวยครับเอากับและ ไอ้อย่างหนึ่งที่จะให้ดูนะครับนี่คือต้นไม้ที่เพาะเอาไว้นะครับ ที่เพาะยากที่สุดคือ ต้นกรูด นะครับต้นกรูดเนี่ยเป็นนี่ต้นกรูด เขาบอกว่า เพาะไม่ค่อยขึ้นเพาะยากแต่ลูกปูนก็สามารถจะเพาะมาได้ครับเพาะได้ แล้วก็ อันนี้เรียนเทศนะครับเรียนเทศก็เพาะยากห้ายากด้วย นะครับ เพาะเอาไว้นะครับ แต่มากๆก็ต้องแบ่งปันครับแบ่งปันให้กับแฟนเขามั่ง มีก็แบ่งปันกันไปนะครับ นั่นพริก นี่เป็นรายการไหมนะครับรายการตามติดชีวิตลุงกูล วันแรก อันนี้ก็อยู่ที่สำนักงานอยู่ที่บ้านนะครับให้มาแล่แปลงข้างบ้าน ที่ให้ช่วยเป็นอย่างคือนี่น้ำมัก ขี้หัวนะครับ ขี้หัวมักเนี่ย เอาไปแช่น้ำก่อนแล้วเอาไป เลี้ยงไส้เดือนนะครับเลี้ยงไส้เดือน ถ้าหากว่าเราไม่มักไปก่อนนี่มันจะร้อนไส้เดือนอยู่ไม่ได้นะครับ พอมักพอแช่น้ำประมาณสักต้อง3 คืนนะครับเดี๋ยวเราก็พาไปบด พาไปเหยียบให้มันเนียน แล้วก็น้ำนี้นะครับมีประโยชน์เอาไปรดต้นไม้นะครับเอารดไปต้นไม้รดผักนะครับขึ้นดี นะครับตอนนี้ก็อยู่ข้างต่อไปจะไปเลยข้างหน้านะครับ ไม่ยากนะครับแฟนค้าไม่ยาก นะครับเป็นรายการไหม นะครับติชมมาได้นะครับติชมมาได้ แล้วให้ใจติดตามนะครับว่ารายการต่อไปตามติดชีวิตลุงกูลพาไปชมที่ไหนนะครับ ไปชมที่ไหนตอนนี้ต้นกัญชาเนี่ยปวดหัวนะครับประมาณเม็ดถึงได้ นะครับนี่คือปุ๋ยไส้เดือน ครับ อันนั้นมะละกอ อ๋อเดี๋ยว ยังอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับคือยา เนี่ย ปกติเราก็ตัด แทนเราก็เผานะครับ เราก็เผา แต่ว่าลุงกูลทำไมนะครับหลังจากตัดหญ้าเสร็จแล้ว พอตัดหญ้าเสร็จแล้วเราก็ เอามากองเอาไว้นะครับมากองเอาไว้นี่นะครับ มากองเอาไว้อย่าเผานะครับอย่าเผายา มากองเอาไว้แล้วก็ถ้าเรามีน้ำแกงมีอะไรก็มาเอามาเทไว้เลยนะครับ แล้วก็ตามโดยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมันจะเปื่อยเร็ว ไอ้ยานี้แต่เดี๋ยวจะเผาเนี่ย มันจะเป็นปุ๋ยขึ้นมาเปื่อยครับเปื่อยเนี่ย เปื่อย นี่เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยไอ้นี้ก็ เป็นข้าวต้มของร้านเจเอสที่อยากแม่เปียนะครับเอามาให้ในข้าวต้มมันมีน้ำมี ดูกหมูมีไก่อยู่ด้วยนะครับก็เลยเอามารด ในยา น้ำมันจะซึมไปข้างล่างนะครับในที่เหลือก็ให้ม้าได้กินนะครับ แล้วก็นี่ครับเปื่อยไม่กี่วันเปื่อยนะครับอันนี้พาไปใช้ได้เลย ครับเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับอย่าเผานะครับอย่าเผา เดี๋ยวถ้าเราไม่มีจำพวกน้ำแกงก็ใช้ ไอ้จำพวก น้ำมักอะไรก็ได้นะครับมาราดไว้นะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดี สวนลุงกูลนี้ก็ ไม่ได้ใช้เคมีนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ปุ๋ยไส้เดือนอย่างเดียวนะครับปุ๋ยไส้เดือนอย่างเดียว เอาละครับเดี๋ยวพาไปเล่ข้างหน้าไปเล่มะนาว นะครับแล้วก็แฟนข่าวนะครับถ้าต้องการอยากจะให้ รายการตามติดชีวิตลุงกูลไปชมไปทำอะไรก็แจ้งได้นะครับแจ้งกันได้ อันนี้ผักกรูดกับผักกรูดก็เพิ่งเอามาปลูกกับเจ้าบุญจากบ้านวันนอนไฮมานะครับไฮมา ชีมินขึ้นเอาแล้วกับเดี๋ยวให้ไปแล้วไอ้นู้น แล้วก็ นี่มาอยู่หน้าบ้านนี่ลูกแหวงตอนนี้ก็ ราคาดีนะครับราคาดี ราคาไม่ตกลูกกับบางกันได้ครับลูกแหวงนี้ก็ถ้าหากว่า มันเป็นคล่อมเป็นอะไรเนี่ยตัด แล้วมันแตกไหมนะครับ แล้ว ไอ้นี้นะครับนี่คืออาหารไทยเดือนอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าก้อนเห็ด นะครับ ก้อนเห็ดนี่เต ที่ปลูกซะแล้วนะครับเอาเห็ดออกแล้วก็เหลือแต่ก้อนนี่ไปขอมาจาก ของหนองช้างก็ที่ นาล้านะครับเอามาผสมกับ ขี้วัวให้ไส้เดือนกินนะครับ แล้วก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้ปรากฏว่า กล้วยล้านะครับ เป็นลูกเต็ม เอาละครับอีกจับไปแฟนครับนำเสนอคือมะนาวนี้เป็นมะนาวพิจิตรนะครับเป็นมะนาวพิจิตรเป็นหมาก เต็มต้นเลยครับ เนี่ยแฟนค้าแรกครับเป็นชอ ไม่ใช่เป็นมะนาวธรรมดาเป็นชอออกเป็นชอนะครับ เป็นชอ แล้วก็ลูกกูนก็ตอนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ แบ่งปันนะครับแฟนค้านะครับจากเหลือแบ่งปันก็ขาย กิ่งละ50 บาทครับไม่มากแบ่งปันไป เป็นชอครับ นี่คือปุ๋ยไส้เดือนนะครับ เท่ครับไป เดี๋ยวให้เล่ช่องนี้ครับ มาเลยเล่เป็นชอมะนาว มันออกเป็นชอ เดี๋ยวลูกจับตรงลูกคุณให้เล่ชอนี้ครับนี่ เป็นชอนี้ประมาณ7เป็นลูกกับนี้เป็นชอ นี่ครับ เป็นมะนาวพิจิตร เป็นชอ แล้วเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะบอกแฟนข่าวคือ ส่วนมากมะนาวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกหมอดไช่นะครับ แต่ลุงกูลก็เอาพอดนะครับ เอาพอดมาแขวนมาตั้งไว้ นะครับ เอามาตั้งเอาไว้มันไม่กินหัวใจเนี่ยพอดนี้ครับ ต้องไล่กับเคล็ดลับ เนี่ยเอามาแขวนมาเนี่ยมันไม่กิน มันกลัวไหมไม่จับกลัวมันเผื่อนนะครับ ไอ้เรื่องตอนนี้ครับไอ้เรื่องกินนี้ ปัดตูเลยครับเดี๋ยว นี่นะครับไก่ขาว เป็นชอ ออกเป็นชอครับ นี่ถ้าไม่คำฮักครับฮัก อ๋อนี่หมดแดงไม่ใช่ หมดแดง ความมะม่วงครับนี่หมดแดงความมะนาว นะครับหมดแดงเขาก็ช่วยดูแล เกี่ยวกับไอ้พวก ไรร่าอะไรพวกนี้นะครับหมดแดงก็กินมั้ย ลูกขุนปลูกไว้3ต้นนะครับแต่ว่ากินไม่กลึกนะครับ แจกผักเดียวนะครับแจกมากก็แจกนะครับ นี่เล็กๆนี่ตอนละวายนะครับใช่ครับตอนละวาย เดี๋ยวจะวันไหนว่างๆจะมีตอนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่มีกันเลยตอนจริง ให้ชมนี่จ่ายปุ๋ยไส้เดือนนะครับจ่ายปุ๋ยไส้เดือนกับน้ำขี้วัว น้ำขี้วัว นี่เลยครับ มีคนหลายคนเลยครับเขาจอดมาถ่ายรูปมาแล่นี่ มันเป็นจริงๆครับอายุก็ตอนนี้ ต้อง3 ปีได้มะนาว นี่ตอนนี้ครับลุงกูลก็ท้ายนะครับ แจกไปแหล่นี่เรือจากแบ่งปันไปแหล่50 บาทครับตอน50 บาท แฟนเขามากับสักท้ายกันได้นะครับพาเบ็ดลูก เราเป็นพันที่5อย่างแล้วออกเป็นชอนะครับออกเป็นชออะไรกับแฟนเขา สำหรับรายการตามติดชีวิตลุงกูลเป็นรายการแรกนะครับที่จะนำเสนอกับแฟนเขา นะครับได้รับทราบกันนอกจากจะนำเสนอข่าวแล้วนะครับ นำเสนอข่าวแล้วก็อยากจะ ให้เก็บความรู้กับแฟนข่าวด้วยนะครับ ให้ความรู้กันบ้างนะครับมันก็สลับกันไปอยากนำสิ่งที่ไม่ แปลกๆนะครับนำเสนอให้แฟนข่าวได้รับทราบกันนะครับแล้วก็ก่อนจบนะครับทางแฟนข่าวมี ต้องการให้รายการตามชีวิตลุงกูลนะครับไปถ่ายทำที่ไหนเรื่องอะไรนะครับก็แจ้งได้นะครับ ก็จะไป ถ่ายทำให้นะครับ ส่วนออกวันไหนบางนั้นก็ยังไม่แน่นะครับแต่ ไม่มีกำหนดนะครับไม่ได้ออกประจำทุกๆวันนะครับแต่สะดวกนะครับแล้วก็ได้แฟนข่าวมีข่าวเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆก็แจ้งกันมาได้นะครับในช่วงนี้เพราะว่าอำเภอนาหม่อมเราเนี่ยมีสื่อนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สื่อ ของชุมชนเราเนี่ยให้มีประโยชน์นะครับ กับแฟนข่าวครับก็ขอขอบคุณรายการที่ติดตามรายการชีวิตตามติดชีวิตลุงกูลเป็นรายการแรกเลยเป็นรายการไหมนะครับ วันนี้ก็พามา เที่ยวที่สวนข้างบ้านลุงกูลนะครับ มี แสดงความคิดเห็นติชมได้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและพบติดตามไหมนะครับว่าลุงกูลจะพาไปชม เรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับแฟนเขา